โอเค ไม่โดน ไม่โดนฮะ โดน support เราไป อืมเสร็จแล้วพุ่งต่อ พุ่งต่อฮะ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวมนุษย์เงือกอารองนะฮะ โอเคฮะ ก็อารองก็เป็นตัว rank A นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู skill หนึ่งกันเลยฮะ skill หนึ่งของอารองนะฮะจะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งตัวเอาหน้าไปแทงศัตรูนะฮะ แล้วก็จะมีอีก skill หนึ่งให้กดนะแต่ skill นี้จะชาร์จไม่ได้นะฮะ โอเค งั้นต่อไปมาอ่ามาดูว่าพอสุด map แล้วมันจะไกลขนาดไหนฮะ อืมอ๋อ ก็คือมันมันไม่ถึงสุด map นะฮะ ก็ถ้ากด skill สองที่มันให้มา หลังจากใช้ skill แรกแล้วมันน่าจะถึงสุด map พอดี โอเค ต่อไปมาดู skill สองฮะ เป็นการหยิบอ่าฟัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรเขี้ยวมาฟันนะฮะ โอเค ฟันปลอมมาฟัน อันนี้ ulti เล็กฮะ อืมเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งฮะ เป็นการอ่ามีน้ำพุน้ำขึ้นมานะฮะทำ damage ประมาณเกือบหนึ่งหมื่นนะฮะ โอเค มาดู ulti ฮะ มาดู ulti ฮะ ulti อารองนี่ค่อนข้างเท่อยู่นะฮะ ผมว่า ulti แม่งก็เท่ทุกตัวนะฮะ เอฟเฟกต์มันอลังการฮะ ทุกตัวเลย โอเค อือบึ้มบั้มเลยทีเดียว โอเคฮะ ต่อไปมาดูอ่า skill นี้เป็นการขว้างดาบนะฮะ แล้วพอขว้างดาบเสร็จเนี่ยเอ่อเห็นไหมตอนกลับมาถ้าโดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะแบบอ่ากลิ้งมาหาเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีก skill หนึ่ง skill นี้เหมือนจะเป็นการอืมการแบบเขวี้ยงดาบลงพื้นนะฮะ โอเคมาดูฮะ อืมไอครั้งแรกมันเหมือนจะฟันนะฮะ แต่มันฟันไม่โดนนะฮะ มันแค่แบบโดน damage ตอนอ่าเขวี้ยงดาบลงพื้นเฉยๆอืมอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนี้ฮะ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันช้านะ น่าจะช้าอยู่ ผมว่าเอาขว้างดาบมาดีกว่า เออ ขว้างดาบผมว่าดีกว่า combo น่าจะประมาณนี้ขว้างดาบปุ๊บกลับมาปุ๊บแล้วก็ใช้อ่า ฟันปลอม <laughs> ขูดขูดขูดแล้วก็พุ่งตัวใส่อย่างนี้ประมาณนี้ฮะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปมาดูใน พี วี อี กันดีกว่าฮะ ใน พี วี อี นะครับตัวอารอนเนี่ยผมไม่ได้ up skill อะไรเยอะนะฮะ ถามว่ามันเคลียร์มอนดีไหม ผมว่ามันไอไอ skill พุ่งมันเนี่ยเห็นไหมฮะ skill พุ่งมันเคลียร์มอนได้ดีมากเลยนะฮะ แต่ skill อื่นผมว่ามัน อ่าบาง skill มันอาจจะเจาะจงแต่ละตัวแต่ละตัวไปหน่อย มันไม่ค่อยแบบกว้างเหมือนพวกคอโคไดเหมือนพวกอะไรพวกนี้ แต่ว่าเวลามันตีธรรมดามันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะฮะ อ่าอย่าง skill พุ่งนี้ก็ดีเลยนี่ตีธรรมดาก็โอเคฮะ โอเค ต่อไปเป็น พี วี พี นะฮะอ๋อเจอกับลุงเกาะท้องฟ้าฮะ โอเค ผมฝึกมาแล้วนะฮะ อาลองอ่ะ แต่ฝึกในอ่าไอที่มันให้อัดไอกระสอบทรายนะ <laughs> โอเค เปิดมาก็ โอ้โหโดนเลยฮะ โอ้ โดนอุซบฮะ อุซบนี่เกรียนนะ support เกรียนใช่ไหมเลย โอเค เราเสียท่าอยู่ฮะ เราผมเอา skill ขว้างดาบมานะแต่ขว้างไม่โดนเมื่อกี้ ถอยมาก่อน อืม แต่อย่าเพิ่งรีบใช้นะไอ้ skill เออเขี้ยวเขี้ยวปลอมฟันปลอมอ่ะโดนฮะโดนอืมอลังอยู่นะฮะ skill ตีธรรมดามันแต่เขี้ยวปลอมต่อฮะ โดน damage ทีละพันทีละพันทีละพันนะฮะอืม แต่ถ้าโดนเยอะๆก็เจ็บอยู่นะ โอเคเอาคว้างดาบอืมเห็นไหมศัตรูจะกลับมาฮะพลิกตัวกลับมาหาเราโอเคเราพุ่งแม่งเลยพุ่งฮะโดนไปห้าพัน โอเคโอ้โหรีบกดไปหน่อยโอเค มาช่วยหน่อยนะ support support ผมเอาเป็นมิสเตอร์ทูมานะอืม โอเค ได้อยู่ฮะมันติด boost มาแล้ว โอเคยังไงยังไงเอายืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งเหรอพุ่งแม่งเลยฮะพุ่งแม่งเลยโหโดนสองครั้งก็หมื่นหนึ่งแล้วนะ damage อะเออ วางดาบต่อฮะถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอเคฮะ โดนต่อ <laughs> เขาฝึกเล่นหรือไงวะ โธ่โอเคแตกเรียบร้อยฮะ โอเคตัวต่อไปฮะชอปเปอร์ ชอปเปอร์เหรอ ชอปเปอร์นี่ไม่ค่อยมีใครหันเอามาเล่นนะเนี่ยเอามาเป็นตัว support มากกว่าอ่ะโดน ulti แรกไปฮะอืม อุ้ย อะไรวะโดนอะไรวะเมื่อกี้เอาละคว้างดาบใส่ฟันต่อไม่โดนโอ้โหถอยมาก่อนนะฮะ อืม โดนไป เรียบร้อยถอยมาถอยมาถอยมาดีกว่าถอยมาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออห้าพันฮะห้าพันหมื่นหนึ่งโอ้โห คือจริงๆจะไม่ต้องชาร์จก็ได้นะฮะ skill พุ่งมันเนี่ยแค่นี้ก็ได้นะฮะต้องอาอาศัยความเร็วในการพุ่งนะฮะไม่จำเป็นต้องชาร์จนะฮะถ้าชาร์จแล้วตอนชาร์จศัตรูอยู่ไกลก็ได้ฮะมันฮิวอ่ะ มันฮิวอ่ะโอเค ชาร์จอย่างนี้ก็ได้ฮะอืมพุ่งไปฮะ <laughs> ไม่ไม่โดนแต่ไม่โดนว่ะเอาดิเอาดิเอาดิวิ่งหนีอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อถ้ามันไม่โดนตีคือมันจะฮิวเรื่อยๆเหรอโอ้โหโกงที่หายเลยโอเคเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันโอเค โอ้โหวิ่งหนีอย่างเดียวเลยวะฮะวิ่งวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอฮะวิ่งหนีเหรอ ulti มาละโดนอืม โอ้โหชอปเปอร์ฮิวเรื่อยๆโอ้โหไม่งั้นโอ้โหเลือดเลือดเกือบเต็มเลยฮิวจนเลือดเกือบเต็มเลยฮะ โอ้ ไม่น่าเลยฮะต้องรีบตีนะชอปเปอร์ โอเคตอนเป็นฮิวอะ เอายังไงอะยังไงอะหุยหุยหุยทำอะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังขึ้นเต่าโอ้ย โอ้โห โอ้ยเอาโดนชอปเปอร์ ulti ใส่โอ้โหผมเพิ่งเคยโดนครั้งแรกนะฮะยังไม่เคยเห็น ulti ชอปเปอร์เลยเนี่ยโอ้โห Monster Point อ๋อ เจ็บเจ็บเลยโอ้โหเมื่อกี้เห็นร่างยักษ์แวบๆนะฮะ Monster Point โอเคไม่เป็นไรเอาคืนเอาคืน พุ่งไม่โดนวะต้องกะดีๆนะตอนพุ่งอ่ะ อย่าอย่าเป็นเหมือนผมนะฮะต้องใจเย็นๆนะเวลาจะพุ่งอ่ะ แต่ถ้ากลัวพุ่งไม่โดนว่าตอนอยู่ใกล้แล้วก็พุ่งใส่มันเลยก็ได้ฮะไม่ต้องเล็งละ โอเค อะไรอะไรอะไรโอ้แตก มาฮะ อีกสักเกมหนึ่งฮะ สำหรับอาลอง โอเค ตอนนี้เจอโซโลนะครับ โซโลนี่คือควรแบนนะโซโลอะ <laughs> เก่งจริงครับโซโล เก่งกว่า เอส เอส บางตัวอีก อืมเนี่ย skill เนี้ยฮะมันทำอะไรมันไม่ได้ฮะ skill ตอนมันเสยฟ้าท้าดิน โอ้โหทำไมนิยมเอาอูซบกันมาเป็น support จังวะ โอ้ย โอเคใจเย็นฮะ โชว์มาหน่อยทีนึงกดไม่โดน กดวืด skill วืด เอายืนนิ่ง ยืนนิ่งอย่างเงี้ยยืนนิ่งอย่างเงี้ย เอาล่อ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 เราเหรอ โอ้โห โอ้โห พุ่งใส่กันอย่างเดียวเลยโอเค ใจเย็น ใจเย็นดิเห็นไหมตอนมัน combo โดนมัน combo ได้นะคือจะหยุดมันไม่ได้เลยนะจนกว่าเราจะแบบตัวกระพริบอะ โอเค แล้ว แล้วผมก็รีบกดไอ้ skill ฟันปลอมอย่างเลย โอเค ไม่โดน ไม่โดนฮะ โดน support เราไป อืมเสร็จแล้วพุ่งต่อ พุ่งต่อฮะ skill ulti เล็กไป อืมโดนไปเกือบแตกฮะ เกือบแตก เราพุ่งแล้วไปเคี่ยวต่อ ฟันต่อ โอ้ย ชื่อท่ามาอะไรดี ถอยมาก่อน โอเคเกาะแตกแล้ว มันพุ่งมาแล้วคว้างดาบใส่ไม่โดน ฟันต่อฮะอุ้ยมันเมื่อกี้มันจะกด ulti หรือเปล่าฮะ หรือว่าติด boost เฉยโอเค ไม่ไม่รู้ละ พุ่งต่อ ฟันต่อฮะ แตก แตก ขอให้แตก แตกไหม ไม่แตกเหลือนิดเดียว ถอยมา ถอยมา พุ่งมาก่อนฮะ ฟันต่อ โอ้โห สวยแล้ว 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 โอ้โดน ulti เล็กแล้ว โอ้ นิดเดียว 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 แค่คว้างดาบแต่ก็ตายแล้วฮะ อืมเรียบร้อย ฟันทีเดียว แตกฮะ โอเค ต้องใจเย็นๆนะ ไอ้ skill เขี้ยวอย่าเป็นเหมือนผมนะฮะ พอแบบศัตรูต้องใกล้จริงๆนะถึงจะใช้ โอเค พุ่งใส่ฮะ อืม ลูฟี่ว่ะ โอ้ลำบากอย่างไม่ค่อยเจอลูฟี่นะ แต่ลูฟี่มันเก่งมากเลยนะ โอ้ โดน support มาอีก โอเค <laughs> นึกว่ามันจะพุ่งมา โอ้ย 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 โอเค ใจเย็น ใจเย็น อืม เล็งก่อนฮะ โอ้โห โอ้ เอาดิ เอาดิ ผมไม่ถึงเงี้ย โอ้ แตก โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอาลองนะฮะ อ่า ไอ skill พวกมันต้องใจเย็นๆนะฮะ ต้องเล็งดีๆนะฮะ ผมว่าใช้ตอนอยู่ใกล้ๆมันแล้วก็พุ่งทีละสองทีนี่คือโดน damage ไปหมื่นกว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าไอ skill สองที่มันเป็น skill เขี้ยวมันเนี่ย ก็คืออ่าใช้ดีๆนะ ใช้ตอนมันอยู่ใกล้ๆนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ